อ้าวพี่
อ่ะไปไหนมากบ
พอดีไปบ้านลุงเข้ามาเขาให้ช่วยเหมาพระมาหมื่นหนึ่งพี่ดูดิมีแค่เนี้ยผมยังไม่ได้ดูเลยอ่ะผมกะว่าจะมายืมฐานร้านพี่ไปดูอ่ะเดี๋ยวผมนั่งดูให้เผื่อลูกค้าพี่มา
อ้าว เอ้ยกบมาดูนี่อ่ะเดี๋ยวพี่ดูด้วยเอ้ยหมื่นหนึ่งมีอะไรมั่งเนี่ย
เอาอะเอา ไม่รู้เลยพี่เนี่ยยังไม่ได้ดูเลยพอดีได้กำไรจากบ้านลุงเขาเยอะแล้วก็เลยต้องช่วยเขาพี่
เฮ้ยมีอะไรวะหมื่นหนึ่งเนี่ยดูดิ
อ๋อพี่จะดูด้วยเหรอผมก็นึกว่าเดี๋ยวลูกค้าพี่มา
มีแต่พระ พระไม่
พระลึกลับพี่
พระไม่รู้ที่เลยกบ
แต่ส่วนมากพระบ้านลุงเขาส่วนมากจะแท้หมดเลยนะพี่ผมจะบอกให้
อันไหนพี่ดูดิมีอะไรมั่ง เฮ้ยปิดตาที่ไหนเนี่ยกบ
มันลึกลับหมดนะพี่
อันนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยหลักร้อยเองนะกบ
เอ้าเหรอโอ้โหไม่ได้ดูเลยพี่แล้วผมจะรอดไหมเนี่ยหมื่นนึงเนี่ยพี่ได้มาแค่เนี้ย
อืม เฮ้ยอันนี้พระแท้นี่กบ
ส่วนมากแท้หมดอะบ้านลุงอะ
แต่เราไม่รู้ที่อ่ะ
พระเก่าพี่
แล้วกบเหมามาไงตั้งหมื่นหนึ่งเนี่ย
โอ้โหพี่ได้กำไรบ้านลุงเขาหลายหมื่นนี่เขาจะไปหาหมอผมก็เลยต้องช่วยเขามาพี่
อ๋อ
โอ้ได้เขาเยอะแล้วบ้านเนี้ย
โอ้ยกบพี่ไม่อยากดูเลยว่ะ เอากบลองลองดูซิมีอะไรมั่งอ่ะ
ผมบอกแล้ว ว่าเดี๋ยวผมไปนั่งดูตรงนู้น เนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้ละสี่ห้าร้อยนะพี่
อ๋อ
<laughs> โอ้โหนี่มันลึกลับจริงนะพี่ แต่พาเขาแท้หมดนะเนี่ย
อืม
อืม
ในตลับเงินอะไรอะกบดูดิ
ผมว่าไม่ได้ดูเลยสมเด็จพี่
สมเด็จ สมเด็จไม่รู้ที่
ผมจะ
พระหล่ออะไรเนี่ยเนี่ยรูปหล่ออะไรกบ เฮ้ยเราจะรอดอะไรหมื่นหนึ่งเนี่ยกบ เฮ้ยเหมามาหมื่นหนึ่งหรือพันเดียววะกบ
หมื่นหนึ่งพี่
อืม
อืม อ่ะพี่ลองดูองค์นี้หน่อยดิพี่
ช่วยเขาไปเถอะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกบ
นี่ มาบ้านๆเลยเนี่ยพี่ผมเพิ่งเทมาอย่างนี้เลยเนี่ย ตอนนี้พี่เห็นพร้อมผมเนี่ยแหละ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ช่วยลุงเข้ามา
แท้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ให้พี่ดูก่อนไงพี่ โอ้โหอย่างนี้ผมจะรอดเลยวะเนี่ย อืม
เฮ้ยกบพี่ว่าแท้นะกบเอาเท่าไหร่นะตรงนี้
ผม ผมเก็บไว้แฝงดีกว่าพี่
เฮ้ยเก็บไว้แขวนนะ
พี่ซื้อเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวฟังราคาก่อนพี่
อืม
อืม
เอาหมื่นห้าแล้วกันเอา คุ้มแล้วเนี่ยเอาไหม
ห้า
องค์เดียวเฮ้ยเฮ้ยกบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมื่นห้าพี่
เฮ้ย กบอันนี้ด้วยเนี่ย อันนี้พี่เคยเห็นแต่เนื้อเมฆพัดอันนี้ของกบมันเป็นโลหะเหรอ อันนี้
ผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งเทมาเลยเนี่ยพี่
เอาสององค์นี้สองหมื่นแล้วกันกบ
อื
ได้ไหม
ม
ที่เหลือกบก็ไปหาที่เอาแล้วกัน
สององค์นี้พี่เอาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผมขอเก็บไว้ใช้ได้ไหมพี่
เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหไอ้นี่กบเอ้ยหลักร้อยเอง
โอ้โห ผมว่าอยาก
อืม
สองสององค์นี้พี่ซื้อเท่าไหร่ดีกว่า
เอาเอาห้าพันแล้วกันอ่ะอันนี้นะ
อ่ามา
ได้ไหม
เดี๋ยวผมแบ่งให้พี่ชุดหนึ่งอ่ะพี่ซื้อไปก่อนห้าพันผมมีให้พี่แบ่งให้พี่อีก
โอเค เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิเดี๋ยวดูมีมีอะไรอีกกบลองดู
อ่ะพี่ลองดูก่อน แต่องค์นี้ผมขอให้ก่อนแล้วกันพี่
โอ้โหพี่อยากได้องค์นั้นนะดิ กบเอ้ย
ผมก็เพิ่งได้เนื้อสีขาวเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็เก่าแต่มันไม่รู้ที่อ่ะพี่
อืม ไม่รู้ที่ไม่รู้ที่
อย่างน้อยๆหมื่นหนึ่งผมได้ห้าพันแล้วพี่ผมลองลังไว้แล้วเนี่ย เทพร้อมพี่เหมือนกันเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วด้วยพี่
เออ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะกบ
อื
อืม
มเดี๋ยวผม ห้าพันนะ
เอาไม่เป็นไรพี่ได้สององค์นี้ก็โอเคแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมแบ่งให้พี่ชุดหนึ่งแล้วกัน
อะไรกบมีอะไรอีก
แหม่
อะไร
ดูเว้ยลงมาใส่ถุงยาไว้เลยอะพี่
ถ้าอะไรใส่ถุงยากบ
อ่ะพี่ลองดูก่อนแล้วกัน เขาใส่ถุงยาไว้อย่างเงี้ย เนี่ยพี่ดูเว้ยโอ้โห เลอะถุงยาหมดเลยพี่
กบเอ้ย เหรียญพวกนี้แท้อยู่แล้วกบ
อ้าวเนี่ยพี่อ่ะผมแบ่งอันนี้พี่ให้พี่แล้วกัน
แต่ละ ราคาไม่แพงดีกบเอาเท่าไหร่มีกี่เหรียญมีอะไรมั่งดูดิ
เดี๋ยวดูให้หมดก่อนพี่
ไม่กบนี้นวะหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลยพี่
น่าจะเป็นนวะนะ สามรวยนวะ แล้วเนี้ย สบายใจหลักร้อยนะกบ
ขอดูก่อนนะพี่ อืม นวะพี่
เออไหนไหนที่กบจะให้พี่อ่ะ
เนี่ยหมดเนี่ยแหละพี่
อ๋อนี่เท่าไหร่กบเอาเท่าไหร่
อืมอันนี้
หมื่นหนึ่งนี่มีอันนี้ด้วยเหรอกบ
นิดนึงพี่มีก็ลุงเขาใส่ถุงยามาเขาก็รวมให้ผมมาเนี่ยแหละพี่
เอ้ยพี่ว่าแล้วทำไมมันจะเหมา พาไม่รู้ที่มาเป็นหมื่นวะอ้าวเท่าไหร่อันนี้ชุดนี้ มันต้องรวมอ่ะมัน
<laughs> ไม่เป็นไรพี่
อืม
สักเจ็ดพันได้ไหมพี่
เจ็ดพันเหรอกบ
ตอนนี้นะวะผมก็ว่าสี่พันกว่าบาทน่าจะขายได้นะ
นวะ สามสี่ห้า เดี๋ยวนะสามสี่ห้าหกเว้ยเจ็ดเลยเหรอกบ สามสี่ห้าหก
เอาหกพันแล้วกันพี่อะ
หกพันเหรอ
เป็นหมื่นพัน รวมอันนี้ด้วย
เฮ้ยหมื่นถ้วนไม่ได้เลยกบ
อ่าพี่ไหนไหนพี่ผมขอแต่องค์นี้ผมขอไว้ก่อนนะพี่นะ
เออ เอาไม่เป็นไร
โอ้โห
อ่ะหมื่นหนึ่ง
เอาอีกไหมพี่
อะไรอีก
มีอีกนิดนึง
อ่าไหนเอามาดูสิ อันนี้ก็ชุดเดียวกันเหรอ
อันนี้เขาแถมมาพี่
โอ้โหกบเอ้ยนี่ก็กำไรท่วมแล้วเป็นเล่นลุงอีกแล้ว
อ่าพี่ลองดูก่อน
เฮ้ย หลวงพ่อเกษมหมดเลยเหรอกบ
แม่ ผมได้องค์นี้องค์เดียวผมพอใจอันนี้ผมให้พี่ดีกว่า
โอ้โหกองพันลำปางกี่องค์เนี่ย
สามองค์พี่
สามองค์มีบล็อกอะไรบ้างดูยังกบ
ยังไม่ได้ดูรู้อย่างเดียวว่าดูแล้วแท้พี่ ลุงก็หยิบใส่ยัดยัดมาเขาจะรีบไปหาหมอ
เอากบดูดิกบจะได้ตีราคาถูก
ผม
กบตียังไงอ่ะ
ผมได้องค์นี้แล้วผมไม่ค่อยอยากไอ้นี่แล้วพี่ผมถึงแบ่งให้พี่หมดแล้วแล้วผมจะเก็บไว้เองนะเนี่ย
โอ้โห พี่แต่พี่อยากได้องค์นั้นมากกว่าว่ะ
เออแต่พระบ้านลุงเขาเก็บดีนะพี่
อืม
อืม
พระแท้ว่ะกบพี่นึกว่ากบโดนลุงเล่นแล้ว เพราะเหรียญเหรียญรุ่นนี้ของปลอมเยอะกว่า
ฮ่า วันนี้ผมสบายใจนะผมได้พระคุณแม่ชีบุญเรือน นี้ผมให้พี่หมดเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามอันนี้พอปลอนะ
พอปลอพี่
ทองแดง อุ๊ยเหรียญแตกเลยนะกบ
อืม
ไม่เป็นไรตีรวมแล้วกันเท่าไหร่
อันนั้นหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวดิ
ผมเอาพี่
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
กองพันลำปางสามเหรียญ
สามเหรียญผมว่าสามพันกว่าสี่พันสูสีเหรียญละสามพัน เอาหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งพันแล้วกันพี่
สามสามเป็นเก้า
ใช่พอเนี้ยพันกว่าบาทอะสูสีพี่
หมื่นโอ้โห กบ
ผมว่ามันก็น่าจะขายได้ครับพระ
อืม เอางี้ขอ
สวย
ทวนทวนแล้วกันทวนทวน
เป็นสองหมื่นนะพี่นะ
เออสองหมื่น
อ่ะวันนี้ผมได้ค่าน้ำมันแล้วแล้วพวกนี้พี่เอามาไหมเนี่ยพี่
สอง
พระลึกลับอ่ะพี่จะเอาเก็บไว้ศึกษาลองดูไหม
กบเอ้
ผมก็ไม่รู้ที่เลยนะพี่เนี่ย
ย ปานลึกแล้วเอางี้แล้วกันกบ สองหมื่นแล้วกันองค์นี้มา
พี่จะเอาจริงเหรอพี่
เออพี่ให้สองหมื่นแล้วกันเนี่ยแม่ชี
อื มผมไม่อยากเอาไว้ใช้อ่ะพี่โอ้โห
ถ้าสภาพน่ารักกบจะเก็บเหรอถ้าแบบเนี้ย สองหมื่นนี้ก็ ให้ราคาดีแล้วนะกบ เอาไหม
ผมขอสองหมื่นสามได้ไหมพี่
ให้สองสามแล้วกบ
ผมเอานี้ให้พี่หมดเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ลึกลับพี่ลองไปหาที่ดู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> ผมแถมให้พี่
เออ โอ้เอายี่สิบสองแล้วกันพี่ไม่เอาอันนั้นนะ
ยี่สิบสองเป็น
เออเอากบไป
หมื่นสองหมื่น
หาที่เอาเองแล้วกันชุดนั้นเอายี่สิบสองนะสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองเอาโอเคพี่มา
โอเคอ่าขอบใจมากกบ
โอ้โหอยากจะเก็บไว้ใช้ก็ทนราคาพี่ไม่ได้อีก